สวัสดีครับวันนี้มีข้อคิด สำหรับเกษตรมือใหม่นะครับก่อนจะลงมือทำนะครับก่อนจะปลูกก็อย่าไปจับปลาสองมืออย่างผมก็ คิดที่ว่าปลูกหญ้าอันนี้ตัวตัวกับผมเองเลยนะครับคิดว่าปลูกหญ้าปนกับ ข้าวโพดแล้วจะได้ผลแต่นี้สองเดือนมาแล้วนี่ไม่ได้อะไรนะครับ ไม่ได้ฝักไม่ได้อะไรเลยครับตลอดทุกๆนั่นเพราะ ข้าวโพดมันไม่ทันหญ้าหรอกครับ ก็อย่าไปจับปลาสองมือนะครับปลูกข้าวโพดก็ข้าวโพดอย่างเดียว เกษตรนะสอนกันไม่ได้จริงๆนะครับพอ สอนกันก็ คือความคิดแต่ละคนนะครับแต่ละพื้นที่มันก็ แตกต่างกันนะครับแตกต่างความรู้แตกต่างความคิดก็เลยว่า เลยสอนกันไม่ได้ก็ว่าว่ากันนะเหอะคนที่แบบว่าถ้าจะสอนกันได้ก็คือคนที่ลงมือทำจริงๆแล้วก็ได้ผลจริงๆแล้วก็มาบอกกัน อันนี้ก็คือหญ้านะครับผมเลี้ยงวัวด้วยก็เลย ไม่เสียอะไรมากมายแต่เสียเวลาไปสองเดือนกว่าๆก็ ตัดต้นที่เหลือเนี่ยให้วัวกินครับ ก็สบายน้องวัวไปเนี่ยก็สบายน้องวัวไปก็ให้ กินในช่วงแรงๆอย่างนี้ก็ให้เขากิน นี่แหละครับ ต้นข้าวโพด มั่งหญ้าบ้าง ประหยัดครับเพราะทุกอย่างมันก็ส่วนกับ ส่วนกระแสหมดอย่างกับฟางที่เราซื้อทุกวันนี้ครับก้อนหนึ่งก็สี่ห้าสิบบาทแล้วนะครับ แต่มีที่พอมีที่เราก็ปลูกหญ้า มันก็ไม่ได้อย่าง ก็เสียอย่าง หรือได้ทุกอย่างมันก็เป็นไปได้ยากครับที่ว่าจะได้ทุกอย่าง มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่า ฝนฟ้าไม่อำนวยด้วย แย่มากเกษตรเรา ฝากไว้ให้คิดครับขอบคุณมากครับ